สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดนะครับวันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่ารู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานีมหานครเมืองสำคัญของคนเสื้อแดงคุณผู้ชมโดยเฉพาะโครงการหมู่บ้านคนเสื้อแดงเนี่ยต้องบอกว่าใครได้ฟังใครได้มีโอกาสได้สัมผัสรวมถึงได้เห็นรูปแบบการดำเนินกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าต่อไปโครงการหมู่บ้านคนเสื้อแดงจะต้องเป็นโครงการที่มีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆและใครก็ตามที่รู้สึกว่าคนเสื้อแดงเป็นอุปสรรคใครก็ตามที่รู้สึกว่าการเติบใหญ่ของคนเสื้อแดงนั้นเป็นปัญหาเหลือเกิน ต้องเรียนแล้วครับว่าปัญหาของคุณผู้ชมเกิดแล้วแต่ว่าถ้าใครคิดว่าการพัฒนาของคนเสื้อแดงการขยายเติบใหญ่ของหมู่บ้านคนเสื้อแดงเป็นเรื่องราวที่เป็นวิวัฒนาการอันดีของคนรักประชาธิปไตยก็ต้องบอกแล้วครับว่าวันนี้รูปแบบของคนรักประชาธิปไตยได้ผลิดอกออกผลมาเป็นความงดงามเป็นแง่งามที่น่าสัมผัสวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาในวันนี้และหวังว่าในครั้งหน้าคงจะได้มีโอกาสเดินทางมาที่นี่หรือไปที่ต่างๆกับโครงการหมู่บ้านคนเสื้อแดงครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
หมู่บ้านเสื้อแดงกำเนิดหลังถูกสั่งฆ่า19 พฤษภายังจำวันนั้นได้ดี ปวงชนเรียกร้องตามแนวสันติวิธี กลับต้องตายฟรีด้วยอำนาจอำมาตยา หมู่บ้านเสื้อแดงศูนย์รวมของความเจ็บช้ำจากความระยำที่รัฐธรรมยัดเยียดข้อหา สองมือเปล่าสู้เรียกร้องอย่างอหิงสา สิ่งที่ได้มาคือลูกปืนเงินเราซื้อเอง จึงรวมพลังเสื้อแดงร่วมสร้างหมู่บ้านหาทำเลต่างที่ปลอดจากการข่มเหงห่างคนกลับหลอกบ้านนอกคนใจนักเลงช่วยเหลือกันเองไม่ง้อใครเพราะไม่อยากดัง หมู่บ้านเสื้อแดงกำเนิดขึ้นแล้วดังหวัง ไม่ต้องใช้ตังเบ่งบานเต็มทั่วผาราเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้ของปวงประชา ที่ร่วมออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย จึงรวมพลังเสื้อแดงร่วมสร้างหมู่บ้านหาทำเลต่างที่ปลอดจากการข่มเหงห่างคนกลับกลอกบ้านนอกคนใจนักเลงช่วยเหลือกันเองไม่ง้อใครเพราะไม่อยากดัง หมู่บ้านเสื้อแดงกำเนิดขึ้นแล้วดังหวัง ไม่ต้องใช้ตังเบ่งบานเต็มทั่วผาราเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้ของปวงประชา ที่ร่วมออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ที่ร่วมออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
เป็นตำนานกล่าวขานนานมาเป็นตำราของคนเสื้อแดงพีทีวีสื่อที่แสวงหาความจริงแจ้งสาธารณชน คนเป็นสื่อคือนักสู้หัวเห็ด สู้ความเท็จขวัญใจมหาชนอาธรรมมาปิดสถานีไม่กังวลเปิดคลื่นไม่ชนเพื่อคนเสื้อแดง ขอได้ไหม พื้นที่สื่อสาร ให้ชาวบ้านคนไทยได้แสดงความคิดเห็นความจริงไม่เติมแต่งขอส่วนแบ่งหน้าจอทีวี เป็นตำนานทีวีโดนปิดเปิดที่เพื่อนฮิตถูกปิดอีกทีเอเชียอัปเดตขออย่าได้มีมารร้ายราวีตามปิดอีกเลย